คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้จัดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับผมและขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมาเฮง888ด้วยครับผมหากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับ มาติดตามกันเลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้ติ๊กห้วยแก้ว มหาเฮงตอง8ครับผม วันนี้จะมา ทำสูตร เลขหลักหน่วย ล่างครับผม แม่นๆครับผม มาทำกันครับผมง่ายๆครับผม ติดตามครับ ไม่ยากครับ ครับผม อันนี้งวด วันพุธที่1มิถุนายน65ออก319 196ล่างออก02ครับผม นำ หลักหน่วยรางวัลที่1แล้วก็ หลักร้อยรางวัลที่1ครับผม หลักร้อยนี่2รอบครับผม นะครับ อันนี้วิธีทำครับ มาเริ่มกันเลยครับ1บวก1ครับ1 2รอบนะครับแล้วก็ หลักหน่วยของรางวัลที่1ที่6ครับผม6นะครับ แล้วบวกกัน ได้เท่าไหร่1 1เป็น8นะครับ8ตัว เป็นเลข8นะครับ เลข8นี่จะยกลงมาด้านล่างครับมาบวกกับ2ครับผม ตรงนี้นะครับ2 8บวก2ได้10ครับผม10นะครับแต่1ผมไม่เอาผมเอาแค่0พอครับ แล้วก็ยกลงมา0บวก2ได้2ครับ2ก็ยกลงมาเหมือนเดิมครับ2ลงมาบวกกับ3ได้5ครับ5ยกลงมาครับผม ครับ5ยกลงมานะครับ ก็ได้เท่า6ครับผม นะครับ อันนี้จะเป็น หลักหน่วย ล่างนะครับผม เรียกหลักหน่วยล่าง ทำไม่ยากครับ ผมจะเอา ตัวนี้จะได้เด่นอยู่ที่ 8 0 2 5 5 6 อันนี้คือตัวที่ ได้มานะครับ เราจะมา ติ๊กไว้ด้านข้างนี้นะครับ แต่ผมขีดเส้นไว้เนี่ย ทำเป็น ยก8ลงมาก่อนนะครับ 8 0 2 5แล้วก็สุดท้าย6ครับผม นะครับจะได้มา80256นะครับผม แล้วก็เลขที่ออก วันพฤหัสที่16มิถุนายน65ครับผม จะออก361 807ล่างออก92ครับผมเห็นไหมครับ ออก92ไม่ยากครับ นี่ก็ ออก807ครับผมล่าง ออก807แล้วก็บนนี่จะออก92ครับผม ล่างออก92บนออก807นะครับ ถ้ากลับมาตัวไหนเอ่ย อันนี้มา2มาครับ2จะมาหลักหน่วยเห็นไหมครับหน่วยล่าง2มาแล้วครับ จะมาตัวนี้92นะครับ92มาตัวนี้ จะมา92นะครับ ก็มาทำงวดต่อไปครับ งวด ของ1กรกฎาคม65ครับ เราก็มาเอางวดปัจจุบันของวันที่16มิถุนายน65ครับผม ที่ออกล่าสุดครับ มาทำกันต่อครับเหมือนเดิมครับ หลักหน่วยรางวัลที่1แล้วก็หลักร้อยรางวัลที่1ครับ2รอบครับผม ทำเหมือนเดิมครับ8บวก8บวก7ครับผม เท่ากับ23นะครับ ได้23 23ผมก็ตัดแค่2ออกเอา3มาครับ3มาบวก ลงมาข้างล่าง3ลงมาล่างนะครับก็จะได้5ครับผม5ยกลงมา5ยกลงมาก็มาบวก2ก็ได้7ครับผม7ยกลงมา ได้10ครับ ตัด1ออกไปครับเอามาแค่0ครับผม อันนี้ก็ มาบวก1ก็จะได้1ครับผม ตัวนี้ก็จะได้เลขมาแล้วครับ จะได้มา ทั้งหมด5ตัวครับผม5ตัวก็จะมี 3มี3แล้วก็มี5 7 0 1ครับผม นะครับ จะได้5ตัวนะครับ มาจับ หาคู่ครับ เหมือนเดิมครับ3 5 7 0 ก็1ครับผม มาลุ้นกันครับว่า วันที่ งวดประจำวันที่1วันศุกร์ที่1กรกฎาคม65ออกอะไรครับมาดูครับ นี่ออกตัวนี้ครับ รางวัลที่1ออก981417ครับผม เลขท้าย2ตัวออก61ครับผม ดูครับมาชนตัวไหนครับ61 61ก็มาชนตัวนี้ครับ มาชนตัวนี้ เห็นไหมครับ ชนตัวนี้ ออก61ครับผม ก็ได้หลักหน่วยไปแล้วนะครับ นะครับ หมดแล้วนะครับ ติดตามด้วยนะครับผมชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงด้วยนะครับ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วมาตามกันต่อครับงวด ของ1กรกฎาคมครับ65เหมือนเดิมครับ ก็จะเอาตัวนี้มาตั้ง ไอ้ตัว หลักหน่วยรางวัลที่1แล้วก็หลักร้อยรางวัลที่1 2รอบครับผม ขึ้นมาครับ4บวก4ก็บวก7ครับผม4บวก7 8 7เป็น15 15เนี่ยผมตัด1ออกยกแค่5ลงมาครับผม5 5บวก2เป็น7 7ยกลงมา7บวก2เป็น9 9ยกลงมา9บวก3เป็น12ตัด1ยก2ลงมาครับ2บวก1 2บวก1เป็น3นะครับ ตอนนี้ก็จะได้มาแล้วครับ5ตัวเด่น5ตัวเด่นมาแล้วนะครับ ยกมาไกลๆนะครับผม5ตัวเด่น5ขึ้นมาก่อนครับ5 7 9 2 3มาแล้วนะครับ เอาหลักหน่วยบนลงครับ5 7 9 2 3ครับผม แล้วมาดูงวด วันเสาร์ที่16กรกฎาคม65ออก รางวัลที่1 6 2 0 4 0 5เลขท้าย2ตัวออก53ครับผม เห็นไหมครับ แล้วมันดูว่าตรงกับตัวไหนครับ นี่ตรงกับตัวนี้ครับผม ทำไม่ยากครับ สูตรนี้ง่ายครับผม ถ้าสมาชิกสามารถทำเองได้เลยครับผม นี่ครับ มาตัวนี้นะครับ ก็ออก53เต็มๆเลยครับ รอบนี้มาทั้ง5ก็ยังมาเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเอาเป็นหลักหน่วยนะครับ เป็น53นะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาทำงวดต่อไปเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม มาทำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 ครับผม เพื่อลุ้นออกงวด 1 สิงหาคม 65 ครับผมนำเหมือนเดิมครับ เอาหลักหน่วย แล้วก็หลักร้อยของรางวัลที่ 1 ครับผม 4 บวก 4 ก็บวก 5 ครับผม 4 บวก 5 8 13 ใช่ไหมครับ 8 13 13 ตัด 1 ออกไปยกมาแค่ 3 พอครับยกมาแค่ 3 นะครับยกมาแค่ 3 แล้วก็ 3 บวก 2 เป็น 5 ยก 5 ลงมาครับ 5 บวก 2 เป็น 7 ยก 7 ลงมาครับ 7 บวก 3 เป็น 10 ครับผม ยก 0 ลงมาครับ 0 บวก 1 เป็น 1 ครับผมเดี๋ยวมาเรียงไว้ครับ จะมี 3 มีเด่น 3 แล้วก็ 5 7 แล้วก็ 0 แล้วก็ 1 ครับผม อันนี้ก็ตัวเด่นนะครับ เด่นที่ให้ท่านสมาชิกได้ติดตามงวดวันที่ 1 สิงหาคม 65 ครับผม ตัวเด่นนะครับ ผมจะลงตรงเอกให้ครับ อันนี้จะมีเด่นจะมี 3 5 7 0 1 ครับผม รอลุ้นครับวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม 65 ครับผม 4 โมงเย็นรู้ผลครับผม ครับผมรอลุ้นครับผม ขอบคุณท่านสมาชิกที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับติ๊กห้อยแก้วมาเฮงตอง8ด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ